สวัสดีค่ะ คุณนัทบ้านสวยพร้อมอยู่ค่ะ วันนี้นัทจะพามาชมบ้านสวยอีกหลังหนึ่งนะคะ อยู่ในโครงการของธนารักษ์2คลองหลวงปทุมธานีเลย จะบอกว่าหลังนี้สุดพิเศษมากๆเลยนะคะ หน้าบ้านไม่ชนใครทำเลค้าขายติดถนนเมนเลยจ้า ขนาดพื้นที่ 16.9 ตารางวาเลยนะคะ เป็นทาวน์โฮม 2 ชั้นที่รีโนเวทให้ใหม่หมดทั้งหลังเลยเพราะมาพร้อมกับแทงน้ำปั๊มน้ำที่เราติดตั้งให้ฟรีเลยนะคะ หลังนี้ขนาดพื้นที่ 16 ตารางวา ทาวน์โฮม 2 ชั้น 2 ห้องนอนและ 2 ห้องน้ำค่ะ ภายในตัวบ้านนะคะ เรารีโนเวทให้ใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ มาพร้อมประตูหน้าต่างบานใหญ่บานสไลด์ให้เลยนะคะ หลังนี้สวยมากๆเลย ใครที่กำลังมองหาบ้านโซนคลองหลวงปทุมธานีใกล้ตลาดไทตลาดไอยาลา เส้นนี้นะคะแนะนำเลยในราคาสุดพิเศษมากๆเลย เป็นบ้านสไตล์ Minimal เป็นบ้านสไตล์ Minimal สวยงามน่ารักมากๆเลยเดี๋ยวเรามาชมกันว่านัททำอะไรภายในตัวบ้านหลังนี้ให้กับทางลูกค้าบ้างนะคะ นี่เลยเริ่มตั้งแต่ห้องพักผ่อน มุมโซนพักผ่อนตรงนี้นะคะโซนห้องโถงเราทำให้ใหม่ทั้งหมดเลยเป็นแบบสไตล์ Minimal มาส่วนของห้องครัวก็ Minimal คุมโทน Minimal เหมือนเดิมเลยนะคะ พร้อมกับติดตั้งพัดลมระบายอากาศให้ด้วย ห้องครัวสวยน่ารักมากๆเลยนะคะ ใครที่เป็นสายแม่บ้านพ่อบ้านชอบทำกับข้าวทำอาหารแนะนำเลยนะคะ สวยถูกใจแบบนี้รับรองว่าอาหารอร่อยแน่นอนค่ะ มาเลยนะคะ มาชมกันหลังนี้นะคะ ตกแต่งแบบอย่างที่แจ้งเลยค่ะ สไตล์ Minimal ห้องน้ำก็ยังเป็นคุมโทน Minimal สวยงามเหมือนเดิม ตกแต่งให้ใหม่เปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ สวยงามมากๆเลย บอกได้เลยนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วต้องหลงรักแน่นอน ถ้าเข้ามาแล้วต้องหลงรักบ้านหลังนี้แน่นอน เพราะขนาดแอดยังหลงรักเลยค่ะ ต่อไปไปชมชั้น 2 กันต่อเลยนะคะ บันไดเราก็ตกแต่งด้วยโทนสีส้มสไตล์ Minimal สวยงามมากๆเลย ด้านบนเราจะมีด้วยกันถึง 2 ห้องนอนและ 1 ห้องน้ำค่ะ จะบอกว่าพิเศษมากๆเลย หลังนี้ห้องน้ำด้านบนไม่ชนใคร หลังบ้านไม่ชนใคร ห้องนอนไม่ชนใครนะคะ เปิดมาคือลมพัดวิวดี ลมเย็นสบายมากๆเลย ห้องน้ำสวยจึ้ง ห้องน้ำสวยจึ้งยังคุมโทนความเป็น Minimal ของห้องน้ำอยู่นะคะ นี่เลยตกแต่งให้ใหม่พร้อมกับติดตั้งพัดลมระบายอากาศด้านบนให้ด้วย ต่อไปเป็นห้องนอนใหญ่ ห้องนอนใหญ่คือกว้างมาก ห้องนอนใหญ่กว้างมาก หันไปทางด้านหน้าของตัวบ้าน มีบานหน้าต่างให้ตกแต่งด้วย ฝ้าหลุมให้สวยงามแบบนี้ สนใจอย่าช้า สนใจอย่าช้า อย่ารีอย่ารอ ทักมาได้เลย จับจองได้เลยนะคะ เรามีฟรีให้ทุกค่าใช้จ่าย ฟรีโอน ฟรีดาวน์ ฟรีจดจำนอง ฟรีให้ทุกค่าใช้จ่าย พร้อมบริการยื่นขอสินเชื่อให้ฟรีด้วย